ครับก็ สวัสดีนะครับสำหรับ ทุกท่านที่ ติดตาม การปลูกทุเรียนนะครับ ของผอ.เทพอยู่นะครับคลิปนี้ก็จะเป็น อี พี สอง เป็นการตรวจสภาพดิน ความเป็นกรดเป็นด่างนะครับ ดิน ที่นำมาใช้นะครับในการปลูกก็ขุดมานะครับ ขุดมาก็เป็นหน้าดินชั้นแรกนะครับ ผสมกับ ชั้นที่สอง นะชั้นที่สามก็จะเป็นหินนะครับขุดสระ ดินดินที่ ที่เอามาใช้นะครับก็จะ เอามาเทวางในแนวยาวแล้วก็เอารถมาปรับนะครับตอนนี้ก็ยังปรับไม่ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออทีนี้ ดินที่เหมาะกับการปลูก นะครับ ไม้ผลทุกชนิดเลยก็คือดิน ที่มีสภาพความ เป็นกรดอ่อนๆนะครับ ซึ่ง pH ประมาณ หกจุดห้า นะครับ ก็ขึ้นไปไม่เกินเจ็ด หรือหกนะครับต่ำสุดก็อยู่ประมาณหกนะถ้าต่ำกว่าหกก็จะเป็นกรด มากเกินไปนะครับก็จะไม่เหมาะ ทีนี้ดิน ที่ผอ.เทพวัดนะครับก็เคยวัดแล้วรอบหนึ่ง นะครับอย่างอย่างหินเนี่ยครับหินกรวดเนี่ย <coughs> อันนี้ก็จะเป็นอีกชุดหนึ่ง อันนี้วัดแล้วก็จะได้ค่า pH อยู่ประมาณเจ็ดนะครับ เคยใช้เครื่องมือวัด นะครับก็ใช้เครื่องมือวัดแล้ว error นะครับผอ.เทพก็เลย ซื้อกระดาษ <laughs> มาวัดนะครับ เครื่องมือวัดที่สั่งซื้อมา มัน error นะ ใช้ไม่ได้ทีนี้วิธีการก็คือ จะจะใช้ หินนะครับ หินกรวดมาคลุก หนึ่งถังนะครับแล้วก็หน้าดิน หน้าดินเดิมนี่ซึ่งเป็นดินร่วนนะครับสีดำเนี่ยครับ น่าจะเป็นดินที่ค่อนข้างดี นะแต่ก็จะต้องวัดค่าความเป็นกรดเป็นด่างก่อน นะครับส่วนหินนั้นวัดแล้วก็ อยู่ประมาณเจ็ด pH เจ็ด นะครับ ก็จะวัด ค่า pH ของดินที่ขนมา เทเนี่ยครับ <laughs> ที่ใช้เป็นเป็นยกโคกนะครับเป็นลูกฟูกเนี่ยนะ นะครับตรงนี้จะวัดวัดหน้าดินก่อนเพราะว่าจะขุดหน้าดินไปใช้ <coughs> คลุกกับหินนะครับ ขึ้นมา โดยปลูกเป็นต้นคู่นะ อ่าผอ.เทพได้ได้วัดแบบง่ายๆเลยนะครับก็คือ เอาดินผสมน้ำ นะครับทิ้งไว้ให้ตกตะกอนนิดหนึ่งแล้วก็จะใช้กระดาษนี้จุ่มนะ นะครับสักพักหนึ่งก็จะดูสีเทียบ นะครับในกล่องนี้นะ นี่นะครับเขาก็มีสีให้เทียบว่า pH เท่าไหร่ นะครับก็จะจุ่มเลยนะครับก็มันยังไม่ใส นะน้ำที่มามาผสมนี่ก็คือ อ่าเป็นน้ำกลั่นนะครับ pH เจ็ดนะ อ่าก็จุ่มลงไป สักพักหนึ่งนะครับรอสักพักหนึ่ง นะก็มันจะเริ่มเปลี่ยนสีนะ จะเริ่มเปลี่ยนสี นะครับ กระดาษลิสมัสนี่ครับก็ใช้ทดสอบได้นะครับมีความแน่นอนอยู่นะ เอ่อ เนี่ยครับประมาณสัก อ่าหนึ่งนาทีเนี่ยก็น่าจะได้แล้วนะ นะครับก็มาเทียบสีดู นะครับสีเขียว ที่อยู่ในกล่องเนี่ยครับของผอ.เทพเนี่ยมันจะอยู่ อ่าระหว่าง ระหว่าง หกจุดห้า กับ เจ็ด นะครับเกือบจะเจ็ดนะ เนี่ยครับเกือบเจ็ดแล้ว อาจจะประมาณคือต้องประมาณนะครับนะสีเขียวถ้าอ่อนลงกว่านี้ มันก็จะเป็น หกจุดห้า ถ้าเข้มขึ้นไปก็จะเป็นเจ็ดนะดูสีเขียวนะครับ นะดูสีเขียวที่ที่สีที่สองเนี่ย นะก็ ส่วนสีบนสุดเนี่ยนะครับมันก็จะอยู่ประมาณ หกจุดห้า กับ เจ็ด ก็เป็นสภาพดินที่ใช้ได้นะครับ ถ้าจะเติมปูนขาวก็ไม่เหมาะนะ เพราะว่าจะทำให้มันเป็นด่าง เป็นด่างนั้นรากของทุเรียนก็จะไม่ค่อยเดินนะครับ หรือว่าหินภูเขาไฟหิน ฟอสเฟตอะไรต่างๆก็ จะไม่เติมนะตอนแรกว่าจะเติมเข้าไปเนี่ย นะครับก็จะใช้ ปุ๋ยอินทรีย์อย่างอื่นนะครับ มากระตุ้นนะครับให้รากเดินนะ นะครับแต่ว่าฟอสเฟตก็ทำให้รากเดินดีแต่ว่า เมื่อเติมแล้วเนี่ยดินนี้ก็จะกลายเป็นด่างไปนะครับ นะก็ไม่เหมาะ นะครับสีเขียวนี่ น่าจะอยู่ประมาณ ความเข้มของสีเขียวเนี่ยครับมันขึ้นไปเป็นด่างอ่อนๆแล้วเนี่ยนะครับ ผอ.เทพก็ต้องหาวิธีปรับนะ นะครับปรับก็เติมปูนขาวไม่ได้เลยนะครับแบบนี้ นะเติมปูนขาวไม่ได้เลยอันนี้คือดิน ดินร่วนนี้เป็นดินที่เขา ใช้ปุ๋ยเคมีเยอะครับ ดินเดิมเนี่ยก็มันทำให้ สภาพดินเป็นอย่างนี้ นะบางทีถ้าส่วนใหญ่ใช้ ใช้เคมีเยอะมันจะเป็นกรดแต่อันนี้เป็นด่างนะ นะครับหรือถ้ากรดก็น่าจะอยู่ประมาณเจ็ดเนี่ย นะครับมันค่อนข้างเข้มอยู่นะ ทีนี้ <coughs> ผอเทพจะมาวัด ดินที่ขนมานะครับ ดินที่ขนมาก็ เนี่ยครับที่ที่ทำเป็น เป็นแนวยาวๆไว้เนี่ยครับ ก็ใช้กระดาษจุ่มลงไปเหมือนเดิมนะ นะครับ อันนี้จะเป็นสีเขียวอ่อนแล้วจุ่มอีกนิดหนึ่ง นะครับก็รอสักพักหนึ่งนะครับ รอสักพักหนึ่งเพื่อที่จะเช็คว่า สีของดินที่นำมาถมเนี่ย นะครับมันอยู่ในระดับไหนก็ดูสีเขียวนะครับ สีเขียว ของดินนี้จะอ่อนๆนะ อ่อนๆ ก็จะลงมาเป็น อยู่ประมาณ หกจุดห้า คาบเกี่ยวกับเจ็ดนะ ครึ่งๆนะครับ ถ้าถ้ารอสักพักเนี่ยมันก็จะเข้มขึ้นนะ <laughs> นะครับก็ใช้ได้น่าจะใช้ได้แหละนะครับ ดังนั้นดิน ก็คงไม่ต้องปรับอะไรมากนะครับ ดินที่นำมาถมนี่โอเคนะครับก็ pH อยู่ในระดับที่ ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ ไม่เป็นด่าง หรือไม่เป็นกรด นะก็เป็นกรดอ่อนๆนะจะดีนะครับ อันนี้ก็คาบเกี่ยวแหละนะครับระหว่าง หกจุดห้า กับ เจ็ด นะครับดูสีนะ เมื่อมาเทียบกับ ดินดินดำเนี่ยครับ <coughs> อาเทียบกับดินดำ ดินดำจะเข้มกว่านะ เห็นไหมครับดินดำคืออันนี้ สีเขียวเข้มนะ สังเกตนะครับ ดินดำจะสีเขียวเข้ม ก็คือมีความเป็นด่างมากกว่า นะครับ มีความเป็นด่างมากกว่าก็ถามว่ามันมัน ก็ไม่มากเกินไป นะครับแต่ว่า คุณค่าของดินเนี่ย ดินหน้าดินเดิมเนี่ยมันมีธาตุอาหารเยอะครับ นะมันเป็นดินร่วนทรายนิดๆนะ นะครับค่อนข้างดีอยู่ก็จะใช้คลุกกับหิน นะครับนะใช้คลุกกับหินแล้วก็ เอาไปปลูกกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นการตรวจเช็คแบบง่ายๆนะ นะครับ ใช้เครื่องมือบางทีจิ้มลงไปมัน error พอเทพขว้างทิ้งไปแล้ว <laughs> ยี่ห้อไหนไม่ทราบ นะครับก็สั่งซื้อมาทางทางเน็ตนะครับ เอ่อ สมาชิกที่ติดตามอยู่นะครับ การเตรียมปลูก ทุเรียนของผอ.เทพนะครับ ที่ด้านนี้เดิมเขาก็ปลูกมันนะครับ นะก็ซื้อมา เขาขายก็ซื้อ ก็เมื่อก็เลยจะปลูกทุเรียน นะครับพอจะปลูกก็ <coughs> มันน้อยไปก็เลยตัดต้นยางนะครับต้นยางก็ค่อนข้างสวยครับ ต้นยางอายุสิบปีแล้วกรีดมาสองปีก็เสียดาย นะต้นยางสวยมากนะค่อนข้างงาม เนี่ยครับนะต้นยางที่มองเห็นเนี่ย พื้นที่ยี่สิบสี่ไร่เดิมนะครับก็ตัดไปประมาณ ห้าหก ไร่นะ บวกกับที่ซื้อมานี่ <laughs> นะครับ อีกสามไร่ นะก็ค่อนข้างเยอะอยู่ นะครับ อันนี้คือระบบน้ำ <coughs> อ่าระบบน้ำก็เอาแบบง่ายๆเลยนะ เห็นหลายท่านไปทำยุ่งยากนะครับ อันนี้ก็ ท่อเนี่ยท่อ รัศมี เส้นผ่าศูนย์กลางหนึ่งเมตรเนี่ย นะครับใหญ่กว่าท่อห้องน้ำนิดหนึ่ง นะครับก็ไม่แพงหรอกนะลงทุนไม่มาก นะครับ <coughs> ทำเป็นเก้าชุดครับ ทำเป็นเก้าชุด อาก่อขึ้นก่อนห้าชั้น ซึ่งคำนวณแล้วจะจุน้ำได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ลิตรนะครับต้นทุเรียนยังเล็กอยู่น่าจะพอ นะครับถ้าไม่พอก็ต่อขึ้นเป็นชั้นๆไป นะครับก็ลองลองใช้ดูก่อนนะ นะครับก็ปั๊มน้ำมาจากสระแล้วก็น้ำบาดาล เจาะใช้ซับเปิดนะครับแล้วก็ใช้ปั๊มหอยโข่งนะครับ เอ่อ ทีนี้การวางระบบท่อน้ำนะครับก็ เป็นลำดับขั้นตอนน่าจะได้วางเร็วๆนี้แหละนะครับ นะซื้อท่อน้ำมาก็ อันนี้ก็หมดไปเยอะ <laughs> นะครับ อ่าเป็น อ่ามีทั้งท่อหนึ่งนิ้ว สองนิ้วนะครับ สองนิ้วก็จะเป็นท่อเมนหลัก ส่วนหนึ่งนิ้วเนี่ยก็จะเป็นเมนย่อย ส่วนท่อ ครึ่งนิ้วนะครับสี่หุ่นเนี่ยก็จะเป็นต่อเข้า อ่าหัวสปริงเกอร์นะครับ อ่าก็ดูว่าต่อเสร็จแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับก็จะแบ่งเป็นสี่โซน นะครับสี่โซนใช้ปั๊ม สองแรงนะครับ ปั๊ม ไดโวสองแรง ปล่อยน้ำจากถังเนี่ยครับ เข้าปั๊ม ซึ่งน้ำในถังก็จะช่วยส่งแรงดัน ไปยังปั๊มด้วยนะครับก็น่าจะโอเคนะครับ ก็วางระบบอย่างนี้ นะครับก็ เป็นการตรวจสภาพดินนะครับ ตรวจค่า PH สำหรับ อี พี นี้ ก็เอาไว้เจอกันใน อี พี ที่สามนะครับ ว่า เดินระบบน้ำอย่างไร นะครับ ค่อนข้างยากอยู่นะครับ ปรับดินปรับอะไรนะครับใน ให้มันได้ ระดับ นะแล้วก็การปลูกใน อี พี ถัดไปนะครับ ก็กดไลค์ กดติดตามไว้นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามกับผอเทพไว้นะ นะครับ ก็จะนำมาแชร์มาแลกเปลี่ยน กับ สมาชิกทุกท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ